เกมนี้เนาะเอ่อ Tsuro นะครับเกมชื่อ Tsuro เนาะเป็นเกมที่เราจะเอาหินของเราวิ่งไปตามทางต่อทางวิ่งไปเรื่อยๆนะครับเกมนี้ก็จะหาหินก้อนสุดท้ายที่เหลือรอดชีวิตเนาะวิธีการเล่นก็เข้าตามมาครับการ์ดสามใบที่มีเนาะทุกคนโจทย์เสร็จแล้วเนาะสามใบ
เอาพี่ของ แล้วนี่ล่ะ สีฟ้าของ
อ่ะ
ตัวมันต่อกันไง
วิธีการเล่นครับง่ายมาก เข้าตาเรามาครับเรามีการ์ดสามใบใช่ไหมให้เล่นเนาะเอาการ์ดหนึ่งใบครับวางต่อทางต่อจากหินของเราเช่นผมเป็นสีดำหินผมอยู่นี้ใช่ไหม แล้วผมทำการเลือกการ์ดมาหนึ่งใบครับวางต่อทางให้หินเดิน
อืม
ให้มันตรงกับให้มันตรงกับเส้นทางด้วยนะอย่างนี้
ใช้สมองโอ้ตาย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 แล้ว
แบบนี้ปึ๊บ อ่ะสมมติเราอยู่นี้ใช่ไหมครับหินก็จะวิ่งมาจนสุดทางแบบนี้เลย
วิ่ง
เกมนี้ก็คือเราจะหาหินก้อนสุดท้ายที่รอดชีวิต ดังนั้นจะมีคนตายเนาะคนที่ตายครับอย่างแรกเลยคือคนที่ออกนอก map อย่างเช่นเส้นทางเราอาจจะต่อจนมันวนกลับมานอก
ไหล
map
ตายเลย
ตายเลย
ชิป
ถือว่าจบ
ต้องมี
วี ไปแล้ว
ไป
อะไรกันนะเว้ย
ไม่รู้
เจ๊ มา
อยู่ในอะไรเดียวไม่เยอะ
เออ
วางแผนไว้วางแผนไว้
เออจริงๆเราต้องไปตรงกลางเนาะเดี๋ยวเราจะไปเจอกัน
ตอนนี้พี่ลงแล้วไปหมดเลยนะ
วิ
ก็มันไม่มีทางไปแล้วอ่ะมันมาชนตรงนี้กันหมดเลย
รอดรอดพี่รอด
เออเผื่อมีคนรอด
พี่เอาพี่รอด
พี่รอด
เดียวเธอรอด
มันถือ
พี่รอด
คนเดียวมันต้องอย่างนั้นแหละ survivor
นี่พี่รอด
ฉันจะตายแล้วทุกคนฉันจะตายยัง
อ๋อไม่ชนนี่มีชนด้วยไปนี่
ไปชนเลยครับคน
ไม่ชนนะ
นี่
มันดูเลยอ่ะ
วิ
เราเราอันนี้ต้องไปด้วย
สีแดงน
อันนี้ต้องมาด้วยอ่
สีแดงอ๋อ
ะ
า
ตาย
พี่กันเลยอ่ะ
ฉัน
ไปด้วย
ตั้งแต่มีหัวใจด้วยกันนะทำไม
ไปไหนอ่ะ ไปไหน
ฉัน
แค่นี้แหละ
save
ตามนี้ยังไม่ถึง
โอ้ทำอะไรอ่ะฉันจะบังได้ไหมเนี่ย
ฉันขอหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วเธอล่ะเธอจะไปกับฉันไหม
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พิมพ์พิมพ์ออกนะพิมพ์ออกนะพิมพ์ไปไหนอ่ะ
อะ เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน
บอกแบบนะหาที่ทาง
หาก่อนหาก่อน
พิมพ์สีอะไร
อ่าได้ได้
อ่ะได้ได้
ยังยัง
ได้ได้ได้
เฮ้ยไม่ชนนี่นะไม่ชน
นี่นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่
ไม่ชนไม่ชนไม่ชน
เอาฉันไปนะโอ้ตาย
ชนอยู่ข้างกัน
อันนี้ไปนู่น
แล้วแล้วนุ่มนิ่มล่ะ
อ๋อต้องไป
โอ้ย
ช่วยกันเหมือนกันช่วยเพื่อนเออได้
ช่วย
อ๋อยังไม่ออกยังไม่
ได้
ช่วยเพื่อนที่ไม่ตายในทันที
ออก
เออ
ไหน
อยู่คนเดียวไอ้คุณทำหาหมูเหรอ
มีประเด็น
ว้าย
เออได้อยู่ได้อยู่ฉันยังรอดอยู่
ไปไหนอ่ะอู้แล้วฉันล่ะ
อันนี้ด้วย
สีขาว
วี
แล้วไปเจอสีฟ้า
ต้องขออภัยเพราะว่า
แล้วฉันอะไรสีอะไรเธอสีอะไร
มันไม่มีจริงๆอ่ะ
เฮ้ยไปไหน
อุ้ย
ไปไหนอ่ะสีไหน
อุ้ยแล้วเราก็ตุยดิ ขอโทษนะมันไม่มี
วี
อุ้ยเอา
เฮ้ย
ตัวอะไรก็ตุยเหมือนกัน
มีคนส่งอุ้ยยังยัง
ไปถูก
นี่ด้วย
จะได้รู้ไงคนไหน
ไปนะไม่เหลือ
ทำไมจะจั่วอ่ะฉันก็จะตุยไปแล้วขอบคุณที่พร้อมจะ
ไม่มีทางเลือกเลย
หมุนไม่ได้เลยใช่ปะ
อ้าว
เฮ้ยพี่ก็ตุยนะ
ไปก่อนพี่ตุยก็ไป
อ๋อเพราะมันเหมือนกัน
ไปเราไปเหมือนกัน
ก็แบบ ตายแต่ว่าขอตายไม่โดดเดี่ยว
ขอขอตายอย่างไม่อย่างโดดเดี่ยวดูดิดูของฉันฉันจะใครจะได้ไป
ผม
ใครจะได้ไปนี้ไปเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาว้าว
ไปไหนวะ ว้าว
คนนี้คนนี้เขาชนะแต่ว่าเขาหลบมุมอยู่เขาคนเดียว
เดี๋ยวก่อนดิ ไม่ว่าฉันจะอย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยวไปดิไม่ได้ดิ
เฮ้ยใช่หรอ
ไม่ว่าฉันจะยอมตายคนเดียว
เธอก็ยอมตายคนเดียว
เฮ้ยฉันไม่ตายว่ะ
เธอไม่ตายเธอจะยอมตายคนเดียว
เราตายคู่ไปเลย
ตายคู่กันไปเลย
ชนกันเลย
ตายคู่กันไปเลย นิ่มนิ่มไปไหน
อย่างน้อยก็ตายไปเถอะ
ไม่ตายเหรอฉันก็จะไปกับ
เฮ้ยไปไหนทางนี้ก็ตาย
ตายคู่ อันนี้ต้องคาราคิรีนะคาราคิรีคือแบบว่า
แกก็ตายอยู่ดีไปทางไหนดี
เธอเลือกว่าเธออยากไปทางไหน อยากไปมุมนี้หรือว่ามุมนี้
อยากอยากไปมุมไหนมาทางนี้มาทางนี้เจ๊บุ๋มเหงา
ขอไกลๆหน่อยขอไกลๆหน่อย สั่งข้ามเจ๊บุ๋มแล้วกัน
เออ
หมดแล้วเหรอฉันตายว่ะ
เดี๋ยวสามก็ไม่น่ารอดปะ
ตายเหมือนกันอ่ะ
อาจจะรอดก็ได้นะ
ตายเองเหรอตายเองก็ได้
สุดท้ายไม่มีทางรอด
ตายคนเดียว
น้องพีรอด
เนี่ยเนี่ยตรงนี้มีไหม
เนี่ยเออตรงนั้นแหละ
มันต้องให้ออกมาออกตรงเนี้ย
นี่ไปไหนอะ
เอ้ยรอดอุ้ยรอด
อะไรคนเนี่ย